สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกุมทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมกราคมปี 64 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ หยิบได้เป็นไพ่พระราชานะคะ ถือไม้เท้า นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ท่าทีตอนนี้รู้สึกหงุดหงิดนะคะ อยาก ลุกไปทำนู่นทำนี่ต่างๆนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าน่าตื่นเต้นเข้ามานะคะ มีอะไรที่ท้าทายแปลกใหม่เข้ามานะคะ โดยปกติแล้วช่วงนี้ตัวคุณเองนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีอุดมการณ์นะคะ อยากทำนู่นทำนี่ตลอดนะคะ โครงการที่คิดที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ การงานก็เหมือนกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรืองานที่คาดหวังไว้นะคะ ก็จะ สำเร็จนะคะ แล้วก็ได้รับ การตอบรับจากผลงานนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเห็นความสำคัญอยู่บ้างนะ แต่ว่าต้องอดทนเอาสักนิดนึงนะคะ ใบที่2นะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไปนะคะ หยิบได้เป็นไพ่จัสตินนะคะ ไพ่ใบนี้ดวงของเรานะคะ หรืออาชีพการงาน ถ้าเกี่ยวอะไรที่ เกี่ยวข้องทางด้านกฎหมายนะคะ หรือคดีความหรือเป็นคนที่อยู่ในจุดที่เข้มงวดนะคะ เจ้าระเบียบต่างๆ ถือว่าดีนะคะ ดวงการงานจะดีนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจนะคะ จะเป็นช่วงที่ลังเลนะ อาจจะยังรอไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ ตัวคุณเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูไปสักระยะหนึ่งนะคะ อาจหรืออะไรที่เรารอบางสิ่งบางอย่างมันก็จะแบบ อยู่ในเกณฑ์ที่ตัดสินใจช้า อย่างคุณรอคำตอบเนี้ยคำตอบที่จะได้ก็ช้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะ กิจการหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานมันจะดีขึ้นแล้วก็เข้าตากรรมการนะคะ จะดีจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะ ได้รับการสนับสนุนอยู่นะคะ แต่ท่านที่มีเกณฑ์นะคะ เกี่ยวกับพวกคดีความที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ ท่านก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะ ถ้าท่านทำถูกนะ ก็ มีคนเห็นนะคะความดี แต่ถ้าท่านทำผิด ท่านก็ต้องทำใจนะคะ ก็จะได้รับบทลงโทษนะคะ เพราะว่าไพ่ตัวนี้นะเป็นไพ่ของ ที่เกี่ยวข้องกับพวกกฎหมาย หน่วยงานราชการต่างๆนะคะ ถ้าเราเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย เราก็จะถ้าเกี่ยวกับคดีความนะ ก็จะได้รับความยุติธรรม ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูกนะคะ ใบที่3นะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ตำแหน่งของบ้านครอบครัว เจ้านายระดับสูง อย่างที่บอกไปนะคะ เรื่องการตัดสินใจช่วงนี้ถ้าเกี่ยวกับเอกสารอะไรต่างๆ มันก็อาจจะมีติดขัดบ้าง ล่าช้าบ้างนะคะ หรือการตัดสินใจนะ คือรอดูสถานการณ์ไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ อาจจะสัก พ้นวันที่10 หรือกลางเดือนไปนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะคะ เพราะว่ามันติดอะไรหลายๆอย่าง แต่มันก็จะผ่านไปได้นะคะ ใบที่4นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ใบที่5นะคะ ก็เป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ 2ใบนี้ก็จะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นไพ่งานนะ ที่ผ่านมานะคะ ไพ่งานของท่าน ท่านอาจจะทำงานเหนื่อยหนักนะคะ เขาเรียกว่าปิดทองหลังพระ หรือเป็นผู้แบกภาระรับผิดชอบไว้ทั้งหมดนะ ถ้ามันผ่านไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วง อะไรที่เราเหนื่อยไปแล้วเราก็จะไม่สูญเปล่านะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มองเห็นหรือท่านที่อยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ก็จะมี แรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็มีไฟแห่งความทะเยอทะยานนะคะ มันจะเหมือน การก่อกำเนิดหรือว่าเด็กอะไรมันจะมีอะไรดีๆใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็คือถือว่าดีนะคะ ถ้าท่านใดที่เรียนอยู่ก็จะดีเหมือนกันนะคะ ดีเหมือนกันนะ เรื่องเรียนก็เด่นนะคะ มีโอกาสที่จะได้ เรียนในสาขาหรือสิ่งที่ตัวเองชอบ จะได้ทำในสิ่งที่คุณมีความเชี่ยวชาญนะคะ เรื่องงานก็เหมือนกันนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือสายอาชีพของคุณที่ทำนะคะ ใบที่6นะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคตก็หยิบได้เป็นไพ่อัศวินนะคะ ถือถ้วยเนาะ แล้วก็ขี่ม้าขาวนะคะ เขาบอกว่าอาจจะได้เพื่อนใหม่หรือกัลยาณมิตรใหม่ที่ดีนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจหรือคนที่เข้าใจคุณนะคะ ชาวราศีกุมนะในเดือนมกราคมนะคะ เขาบอกว่าหรือบางท่านนะอาจจะมีคนที่แอบรู้สึกดีกับท่าน แต่เพียงเขาไม่กล้า เปิดเผยตัวและก็ไม่กล้าแสดงออกนะคะ แต่ที่เมื่อใดที่ท่านนะคะ มีความทุกข์ร้อนใจต่างๆ ก็จะมีกัลยาณมิตรหรือเพื่อนคนนี้แหละนะคะ ที่เข้ามา เห็นอกเห็นใจและมา เป็นที่ปรึกษาของคุณนะคะ ก็ อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนธุรกิจต่างๆนะคะ ถือว่าดีนะคะ ใบที่7นะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัย หยิบได้เป็นไพ่3ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับอารมณ์นะคะ พวกความรู้สึกหรือว่าอุปสรรคต่างๆ ความคิดนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์โทสะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะคะ ไม่งั้นมันจะเขาเรียกว่าเกิดการปะทะหรือว่าความขัดแย้งกันขึ้นมา อาจจะมีคนที่เข้ามาทำให้เราไม่สบายใจนะคะ ก็เป็นได้หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ไกลจากครอบครัวหรือคนรักต่างๆนะคะ อาจจะมีไกลกันบ้างสักระยะหนึ่งนะ ก็ ทำใจไว้นะคะ อาจจะไปเรียนหรือว่าไปทำงานในที่ไกลๆอย่างนี้นะคะ เรื่องความเข้าใจภายในครอบครัวก็เหมือนกันนะคะ คือพยายามพูดแล้วก็ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะไม่ได้เกิด การผิดใจกันนะคะ ใบที่8นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างนะคะ ก็เป็น5ไม้เท้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องเรียนนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรท้าทายเข้ามาให้คุณทำนะคะ สิ่งแปลกๆใหม่ๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดความไม่แน่ไม่นอนขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เข้ามาในตอนนี้อาจจะเหนื่อยบ้าง ทำให้เราท้อบ้างนะคะ ให้ถือซะว่า มันเป็นบททดสอบนะคะ บางท่านที่เรียนอยู่อย่างเงี้ยอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องพยายามนะคะ อาจจะอ่านหนังสือหรืออะไรต่างๆ ท่านที่ทำงานนะคะ ก็ต้องหาข้อมูลบ้างนะคะ เพื่อที่จะเอามา present หรืออะไรต่างๆ คนที่มีความสามารถนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่เราคนเดียว แต่เราต้องมีความซื่อสัตย์กับสายอาชีพของเราด้วยนะคะ ใบที่ 9 นะคะ ความคิดภายในใจนะ หยิบได้เป็นไพ่4ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้นะ มันอาจจะทำให้อยู่ในช่วงที่เราต้องครุ่นคิดนะคะ อาจจะมีถ้ามันผ่านไปแล้วก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ช่วง โล่งอกนะคะ แล้วก็หมดเรื่องกังวลใจนะคะ ถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้คุณจะโล่งใจทันทีนะคะ แต่ ตัวกิจการหรืออะไรต่างๆนะ ที่แม่บอกไปนะคะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะ รอดูไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความที่คนอื่นเอาเรื่องมาทำให้เราเครียดแล้วก็ครุ่นคิด อันนี้ก็ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางได้ก็ไปปล่อยวางนะ และอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ฟกช้ำดำเขียวบ้าง นะคะ ช่วงนี้ยังไม่ต้องจัดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ใบที่ 10 นะคะ เป็นตัวสรุปเหตุการณ์ทั้งหมด หยิบได้เป็นไพ่สตริงนะคะ ไพ่ใบนี้ ผู้หญิงนะคะ ชาวราศีกุมเดือนนี้ก็จะมีอำนาจเหนือผู้ชายนะคะ ข่มผู้ชายหมดเลย หรือบางท่านนะคะ อาจจะทำงานลุยๆ เหมือนผู้ชาย ถ้าบางท่านนะคะกำลังเรียนอยู่ก็เรียนในสายอาชีพที่มีผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงนะคะ ดวงนี้เขาบอกตัวนี้นะคะ แฟนก็อาจจะอยู่ในช่วงหลงไหล ของคุณผู้หญิงด้วยนะคะ ผู้ชายเข้ามาเหมือนผู้ชายติดเราเยอะ ถ้ามีแฟน แฟนก็ติดเรานะคะ ช่วงนี้นะ ถือว่าเด่นนะคะ ถ้าขึ้นเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องทิฐิอยู่บ้างนะคะ เขาเรียกว่าตัวนี้นะคะ เดือนนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องพึ่งตัวเองเท่านั้น นะคะ เป็นเขาเรียกว่าไพ่ของความกล้า ความแข็งแรง แล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์นะคะ ให้อยู่ในขอบเขตนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สิงห์มันดีนะ แต่อย่าแรงไปนะคะ ก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะคะ ผู้หญิงก็มีความสามารถเรื่องงานนี่คือจะเด่นนะคะ อย่างที่บอกไปถ้าทำอะไรเกี่ยวกับพวกราชการหรือทนายความบ้าหามหรืออะไรที่มันลุยๆอย่างเงี้ย นะคะ ก็ต้องเหนื่อย แต่ว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ ก็จะสรุปนะดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนมกราคมเดือนนี้ เรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานก็เหนื่อยนิดนึงนะคะ อาจจะเหนื่อยมามากแล้ว อดทนไปสักระยะนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องทุ่ม เทแรงกายและแรงใจนะคะ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ตื่นเต้นท้าทายเข้ามาตลอดเวลาตัวคุณเองนะคะ ก็มีความกระตือรือร้น มีความทะเยอทะยานเยอะ ประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วก็อาจจะมีคู่แข่งหรืออะไรบ้าง แต่มันก็เป็นไปตามสายอาชีพหรืออะไรต่างๆนะคะ มันก็มีบ้างนะ ส่วนเรื่องเรียนนะคะ เรื่องเรียนก็ถือว่าในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ อาจจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบสายอาชีพ หรือว่าสาขาที่เราชอบนะคะ เรื่องการเงิน การเงินก็นิ่งๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเขาบอกว่าจะได้พบเจอเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ที่ดีบางท่านนะคะ มีคนแอบชอบด้วยนะคะ แต่เวลาที่ท่านมีความทุกข์ใจอะไรต่างๆ ก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือและ support อยู่นะคะ เป็นคนที่ท่านไม่คาดคิดด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็นด้านเรื่องสุขภาพนะคะ อีกประการหนึ่งสุขภาพช่วงนี้อย่าคิดอย่าเครียดนะคะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ ท่านก็จะโล่งใจ ช่วงนี้สติอารมณ์นะคะ ระงับไว้อย่าใจร้อน ไม่งั้นมันจะเกิดความขัดแย้งทะเลาะวิวาท อาจจะมีเกณฑ์ได้ไกลจากครอบครัวคนรักบ้างนะคะ ก็เนื่องจากมีหน้าที่ที่จำเป็นนะ อาจจะมีเกี่ยวกับพวกฟกช้ำดำเขียว หรือมีคนนำเรื่องร้อนใจมาให้ อันนี้ก็ ระมัดระวังในเรื่องต่างๆด้วยนะคะ ไม่ถึงกับว่ามาก แต่มันก็ทำให้ท่านตะขิดตะขวางอยู่ในใจบ้างนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ แล้วก็ถือสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ปี 64 นี้ทุกท่านจงพบแต่ความสำเร็จนะคะในชีวิตของท่าน ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปในทุกๆเรื่องทุกๆด้านค่ะ สวัสดีค่ะ